ค่ะอาพี่ค่ะมาร่วมงาน50
ครับผม
ปี
ครับผมก็จริงๆวันพรุ่งนี้จะเป็นครบรอบ 50 ปีแล้วเนาะสำหรับSound of Friendship นะครับผมยังไงก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็มาในธีมนี่เลยสีแดงนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ยินมีดนตรีที่เป็นวัฒนธรรมของทางจีนด้วยซึ่งวิวรู้สึก happy มากครับเพราะว่า รู้สึกเหมือนได้อยู่กับที่บ้านเนาะเพราะว่าทางที่บ้านพี่ก็เป็นแบบครอบครัวแบบทางจีนด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนได้แบบกลับบ้านคุณย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ชื่นใจครับชื่นใจ ก็เหมือนเราเป็นสัมพันธไมตรีระหว่างทางไทยแล้วก็จีนด้วยมายาวนานแล้ววันนี้ก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานครับผม
อย่างเราเองได้มีโอกาสไปจีนมาบ้างไหมคะ
ไปเซี่ยงไฮ้มาครับไปเซี่ยงไฮ้มาไปตอนนั้นไป train แล้วก็จะไปประกวดรายงานหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ประกวดเพราะว่าเรื่องโควิดอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังคิดถึงที่จีนอยู่ครับตอนนี้ก็ถ้าคิดถึงที่จีนก็หา อะไรที่เป็นทางประเทศจีนทานอย่างเช่นแบบพี่ชอบทานหม่าล่าตอนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยครับผม
เห็นวันนี้มีโชว์พิเศษด้วยยังไงคะ
อ่ะครับวันนี้ก็มีโชว์พิเศษที่ พีค spoil ไว้ก่อนเลยแล้วกันเป็นเพลงภาษาจีนครับที่พีคออกเมื่อปี 2020 เนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แสดงสดที่ไหนเลยเพราะว่ามันไม่มีโอกาสนั้นจริงๆวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆก็เลยอยากจะมาโชว์เพลงนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันครับผม
เป็นเพลงอะไรยังไง
เป็นเพลงชื่อว่าฟ้านฉาครับฟ้านฉาก็คือเหมือนแบบ พูดถึงความรักที่เป็นแบบ ขออนุญาตแล้วกันเป็นคนโง่คนหนึ่งอะไรแบบนี้เหมือนพยายามที่จะแบบจะตามหาความรักแต่ว่าความเขากลับไม่เลือกเราอะไรแบบนี้ครับซึ่งเป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์ทางที่จีนอ่ะทำไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยเลือกว่าเออแบบอยากจะให้พีคร้องเพลงนี้แล้วพีคก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมงานแล้วก็ได้ทำเพลงกับเขาครับผม
กลายเป็นว่าร้องเพลงได้ทุกภาษาเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งภาษาไทยเนาะภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาจีนครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะหลายๆภาษาก็ได้เหมือนกันครับ
เออ นอกจากวันนี้เพลงโชว์เต้นอะไร performance เต็มที่ไหมวันนี้
เต็มที่ครับเต็มที่ครับขออย่างเดียวก็ขอให้เวทีรับน้ำหนักไหวก็พอ <laughs> ครับผม
มันยังไงมันจะขนาดไหน
มันรุนแรงยังไงลูก
มันไม่รุนแรงครับแต่กำลังดีเนาะกำลังดีแต่ว่าก็ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้โชว์มันออกมาแบบ ให้ทุกคนไม่ผิดหวังแล้วกันครับผม
ให้พี่ฝากงานวันนี้หน่อย
ได้ครับยังไงก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับเป็นงานที่Sound of Friendship นะครับที่เป็นงานที่เป็นสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนมายาวนานมากวันพรุ่งนี้นะครับผมจะครบ 50 ปีแล้ววันนี้พี่ก็มาร่วมฉลองด้วยเนาะกับมินิคอนเสิร์ตสำหรับ Sound of Friendship ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่ะโอเคช่วงนี้เจอหน้ากันบ่อยมาก
เจอหน้ากันบ่อยมากครับผมยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบนะครับดีใจที่ได้เจอครับ
เป็นไงคะ happy ไหมทำงานเยอะช่วงนี้
happy ครับรู้สึก happy ครับก็เหมือนเราได้เจอผู้คนเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือได้เจอแฟนๆที่อาจจะไม่ได้เจอหลายๆในหลายๆปีเลยอย่างเช่น3ปีที่ผ่านมาถ่ายละคร ก็ไม่ได้เจอเขาเลย ก็ตอนเนี้ยก็มีโอกาสที่ได้เจอเขาแบบบ่อยมากๆก็ดีใจที่ได้เจอครับผมครับ
รับงานเยอะไหมลูก ช่วงนี้รับงานมากไหม
ช่วงนี้รับงานมากขึ้นกว่าเดิมไหมก็คือจริงๆไม่ได้บล็อกอะไรเลยครับก็อยู่ที่ว่างานจะโอกาสจะมาเมื่อไหร่นั่นแหละก็พยายามจะรับให้หมดเท่าที่จะทำได้ครับผมถ้าใครแบบว่าเอ็นดูก็ฝากทุกคนมาเข้ามาได้นะครับผม ครับ
อยากเข้าได้อีก
ยังเข้าได้อีกครับยังเข้าได้อีกครับยังมีถึงว่าไม่ว่างยังไงก็ทำให้ว่างได้ครับผม
เออ
ครับ ใช่ครับใช่ครับโอ้ช่วงนี้ก็ มีแต่คนแซวครับมีหลายคนแซวว่าแบบเออแบบตัวหนาขึ้นหรือเปล่าก็ คือพี่ว่าสุขภาพสำคัญสุดแล้วแหละพี่ก็เลยรู้สึกว่าเข้ายิมแล้วก็ ดูแลร่างกายตัวเองแบบ เข้าฟิตเนสแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แอบซุ่มทำอะไรอยู่อะคะ
อะไรนะฮะ
แอบซุ่มทำอะไรไว้เปล่า
ก็เดี๋ยวถามน้องแป๊บนึง
เหมือนจะโชว์ตอนนี้เลยนะ
เหมือนจะโชว์มันยังไงเอ่ย
เดี๋ยวถามพุงก่อน <laughs> คือตอนนี้แบบบางทีก็คือแบบ enjoy กับการกินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอกินเสร็จแล้วเราก็ต้อง burn ออกเนาะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราแบบ manage แคลอรี่ให้มันดี มันก็เลยรู้สึกว่าเออแบบมัน balance ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยครับผม
จะเห็นพีคร่างทองหรือว่ายังไง
โหพี่ต้องทาทองสีทองทั้งตัวเลยไหม <laughs> ก็หวังว่ามันจะมีวันนั้นครับผม ก็พยายามฟิตอยู่ แต่ว่า บอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะครับ ก็อยากจะใช้ชีวิตแบบชิลๆด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบเคร่งมากเกินไปด้วยครับ ครับ
ภาพดีด้วยกินอร่อยด้วย
ใช่ครับใช่ ก็ได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยออกกำลังกายแล้วมันแบบพอออกกำลังกายพอร่างกายดีเนาะมันออกสุขภาพดีจากข้างในมันก็ออกสู่ภายนอกด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยตอนนี้ก็ happy กับการกินแล้วก็ออกกำลังกายนอนแล้วก็ทำงานด้วยเหมือนกันครับผม
แต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าแอบจะมีแบบว่าโปรเจกต์พิเศษหรือเปล่าที่แบบเตรียมจะถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้ติดตามกันดีกว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบอกอีกครั้งอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะครับผมเพราะว่าอยากจะแบบให้มันค่อยๆมาดีกว่าครับผม
แฟนมง fan meet ล่ะลูกพอจะมีโอกาสไหม
เดี๋ยวจะมี comeback ครับเป็นเพลงภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ทำเมื่อเป็น sequence เดียวกับเมื่อที่พี่ทำเมื่อ5ปีที่แล้ว ก็จะเป็นเพลงที่พี่ทำคู่กับ VIP ชื่อเพลงว่า Paradise นะครับก็เดี๋ยวจะตอนนี้กำลังเตรียมงานกำลังจะถ่ายทำ MV อีกไม่นานนี้แล้วยังไงก็ฝากด้วยครับคอนเซปต์ก็จะเป็นคอนเซปต์แบบ สดใสสดใสเนาะ ชื่อว่า Paradise ก็คือ คนที่ทุกคนอยู่ด้วยหรือว่าสถานที่ที่ทุกคนอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจอุ่นใจครับผม
เหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบเอางานแบบว่าเรามาปล่อยในช่วงนี้ป่ะ
ใช่ครับจริงๆมี demo อีกหลายเพลงเลยที่แบบอยู่ในสต็อกอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะค่อยๆปล่อยออกมาให้ได้มากที่สุดครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากทุกคนด้วย
ตอนสต็อกเราเยอะแค่ไหนอะพี่
เอาจริงๆทำไว้เพลงที่แบบเป็น demo เนาะประมาณเกือบ30เพลง ได้แต่ว่าขอแบบพอเป็น demo อ่ะมันต้องพัฒนาต่อเดี๋ยวก็ค่อยๆเลือกหยิบจับอะไรที่แบบมันเหมาะสมกับช่วงเวลานั้นแล้วค่อยแบบเอามาพัฒนาต่อแล้วก็ค่อยปล่อยครับผม
อ่า แล้วถ้ามันมีเพลงที่พร้อมปล่อยได้เลยอย่างเงี้ยกี่เพลงเหมือนพาราไดซ์เหมือนแบบ
โห
VIP อย่างเงี้ย
ยาวจนถึงปีหน้าเลยแล้วกันนะครับ ใช่
ปล่อยเดือนละเพลงหรือว่ายังไง
โอ้โห โอ้โหพี่น่าจะตัวขาดนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเป็นได้มากที่สุดก็จะพยายาม comeback ให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับผม
ที่ถามถึงเรื่อง อยากกลับไปเป็น ไปเป็นแบบ survivor
ที่นู่นไหมอ๋อคือสำหรับตัวพี่เองเนาะพี่ว่าครั้งเนี้ยที่พี่มาพี่รู้สึก สบายใจสุดแล้วแหละทั้งได้อยู่กับครอบครัวด้วยได้อยู่ที่บ้านด้วย หรือว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าณตอนเนี้ยคือสบายใจแบบนี้แล้วก็รู้สึกสนุกแบบนี้เนาะที่ได้สร้างสรรค์ผลงานที่แบบ คือให้มันเป็นตัวของพีคได้มากที่สุดครับผมครับเสียงได้ใช่ไหมครับทุกคนได้เนาะ
ได้ได้ลูกได้ลูก
เดี๋ยวพี่ขออนุญาต save เสียงนิดนึงอาจจะประมาณนี้ได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับผม
ได้ได้ได้ แต่เราก็ยังมี passion กับตรงนี้อยู่
ยังมีเสมอครับก็มันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นอาชีพอีกด้วยเนาะแล้วก็อาชีพนักแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของพีคตอนนี้ก็เหมือนมีสองอาชีพที่พีคได้ทำอยู่คู่กันตอนเนี้ยแล้วมันก็รู้สึกสนุกดีครับผมแบบบางทีอาจจะไปเล่นละครแล้วก็บางทีก็อาจจะไปแบบสายเพลงก็ได้หมด
แต่เดี๋ยวนี้รายการ Survival เองก็ need คนไทยมากขึ้น
อ่าใช่ครับ
เรามีโอกาสที่อยากจะไปลอง
สำหรับพี่เองพี่ว่า อายุร่างกายพี่น่าจะเริ่มถดถอยแล้วล่ะครับเอาจริงๆนะเพราะว่า
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่หนู
จะ24ครับแต่ว่า
โอ้โห
ไม่หมายถึงแบบว่าพี่รู้สึกว่า
มันเราใช้มาหนัก
อ่ะใช่
เราใช้มาหนักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีช่วงที่ทุกคนอาจจะรู้ว่าพี่ป่วยบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นผลที่แบบมาจากก่อนหน้านี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกแบบเนี้ยสบายใจกว่าแล้วก็ได้สร้างสรรค์ผลงานแบบเนี้ยรู้สึก
ใช่ไหมก่อนหน้านี้
happy กว่า
มีแนะนำน้องใหม่ๆไหมคะ
อะไรนะ
แนะนำน้องๆที่อยากเดินเส้นทางนี้แบบพี่มาก
โหเอาจริงๆตอนเนี้ยเป็นรุ่นพี่แบบเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนาะก็ทุกคนก็มีครับมีเยอะเหมือนกันที่แบบเออแบบ เจอตามงานอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเขาบอกว่าพี่ครับผมแบบชอบพี่มากเลยแบบผมชื่นชอบผลงานพี่มากเลยพอได้ยินเขาเรียกพี่แล้วแบบ
ฮะ
เอ๊ะปกติแบบเราเป็นน้องเขาไม่ใช่เหรออะไร
อ่า
ก็มีแนะนำครับแค่อย่างเดียวเลยคือแบบน้องแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดเนาะแล้วเดี๋ยวสิ่งที่มันจะดีที่สุดสำหรับน้องๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมาเอง
ถามถึง fan meeting นิดนึงมันมีโอกาสไหม
ได้ครับ meeting คู่พีคกับมิ้นท์ใช่ไหมครับ
แฟนๆลุ้นมาก
โอ้ก็ต้องอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางช่องเนาะทางช่องสามถามว่ามีไหมมันทุกอย่างมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละ ก็ไม่ได้ปิดแต่ว่าอยู่ที่ว่าทางช่องจะประกาศเมื่อไหร่หรือว่าทางช่องจะเริ่มอยากจะทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เป็นทางช่องได้ประกาศแล้วกัน
แต่
ครับ
คือมีแน่ๆแค่รอช่องประกาศอย่างเป็นทางการ
มีแน่ๆแค่รอช่องประกาศ
คือมีแน่ๆไหมอันนี้คือพี่ไม่ชัวร์จริงๆเนาะแต่ว่าก็ มีนิดหน่อยก็ได้ลุ้นกันละกันก็ทุกคนได้เห็นกัน
มีการพูดคุยกันบ้างไหมหรือยังไง
อะไรนะครับ
มีการพูดคุยเรื่องนี้กันบ้างไหมกับทางช่อง
ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างเพราะว่าจริงๆอะไม่ได้พูดคุยแค่ของพีคหรอกจริงๆพูดคุยกันทุกคนแหละ
บ้าง
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ของพีคเองเนาะส่วนตัวพีคเองก็จะมีแบบ comeback สำหรับ Paradise
อ่า
แล้วก็ช่วงงานวันเกิดของพีคก็จะมีเป็นงานวันเกิดของพีควันที่26มกราเนาะก็จะเป็นbirthday
อ่า
fan con ครับ
อ่า
อ๋ออันนั้นก็คือเป็น fan con เลย
เป็นแฟน
ใช่ซึ่ง plan มาไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จะมีอะไรพิเศษไหมอ่ะ
โอ้ก็เยอะครับเยอะก็ใครอยากที่แบบไม่มีโอกาสได้เจอพีคเนาะก็อยากจะเห็นพีคบน stage วันนั้นก็จะเป็นโอกาสที่เราได้พูดคุยกันแล้วก็มีโอกาสที่ได้เห็นโชว์อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแบบอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยครับผม
เซอร์ไพรส์ที่ว่านี่เป็นยังไงคะ
บอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
อย่างตอนนี้สุขภาพร่างกายโอเคใช่ไหมคะ
อ่าครับ โอเคครับโอเคเลยครับผมก็
เพราะช่วง
happy ดี
ฟูแล้ว
ก็ฟื้นฟูแล้วครับฟื้นฟูแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ตอนนี้สุขภาพร่างกายแบบแข็งแรงดีแล้วก็พร้อมทำงานเต็มที่เหมือนกันครับผม
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยๆไป
ฝั่งนู้นก่อนเลยเริ่มจากฝั่ง
ฝั่งนี้ก่อนเนาะได้ครับ